นี่นะตื่น ตื่น ตื่น ไปโรงเรียน ไปลูกไปโรงเรียน เร็ว เช้ามาก็หยอดตาให้น้องนะคะ น้องสตาร์นะดูตา ดีขึ้นแต่ก็ยังแย่อยู่นะคะ แต่คือแบบลืมตาได้เต็มที่แล้วตอนนี้ก็คือถือว่าโอเค แต่ก็มีเหมือนเป็น คือสภาพยังไม่ดีนะคะ ก็โอเค หยอดตากันต่อไป อุ๊ย อย่าเพิ่งหนีลูกยังไม่อ่อนหยอดตา <laughs> ไปนี่ก่อน ส่วนนี่น้องซัมเมอร์นะคะ ซัมเมอร์นี่เขาบอกให้ถอดอันนี้ได้แล้วนะคะ แต่ว่าเด็กสองคนนี้เล่นกันแรงมากเลย เลยยังไม่กล้าถอด รอก่อนเนาะ
This is for real. Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me. Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me. For someone like me. For someone like me. For someone like me.
วันนี้แบบว่าลิคุลินะออกจากบ้านช้าไปนะคะ เพราะว่ามัวแต่หาของอะไรกันอยู่ไม่รู้ค่ะ แล้วเมื่อกี้ก็แบบเห็นคุณครูใหญ่มาเดินถูธงพาเด็กข้ามถนนเองเลยค่ะ
Here at the bottom, I hope that you finally see I'm not good enough. And even in my wildest dreams,
วันนี้คือบีจะต้องออกไปธุระแต่เช้านะคะ อยู่ในโหมดหนาวมากนะคะ 3-4 องศานะคะ หน้ารถก็จะแบบเป็นฝ้าๆนะ มองไม่เห็นอะไรเพราะว่ามันหนาวมาก เปิดเบาะอุ่นก่อนนะคะ หนาว แล้วนี่เปิดแอร์ไม่ได้นะ ต้องเป็นฮีเตอร์อย่างเดียวเลย นี่ออกจากบ้านช่วงที่คนเขาไปทำงานกันนะคะ โอ้โห รถติดแบบเราไม่เคยเจอ เพราะว่าเราไม่ค่อยออกจากบ้านช่วงนี้ นี่ก็รอตรงไฟแดงนี้มาสักระยะหนึ่งนะคะ ปกติเราจะไปได้เลยค่ะ ไม่เคยต้องรอ นี่รอมา3ไฟแดงแล้วนะคะ แต่แบบรถติดญี่ปุ่นเขาก็ไม่ติดมาก แป๊บๆก็ไป
Didn't think that we could be together, living in a fantasy.
Or is this for real? Never thought that you could fall for.
วันนี้ก็มาที่กรมสรรพากรนะคะ มาเอาเอกสารนะคะเขานัดให้มารับเอกสารต่างๆที่เขาแบบแก้ไขให้ถูกต้องเรียบร้อยนะคะ แล้วก็โอเคจบงานกันภายในปีนี้พอดี ก็ทุกอย่างจบสิ้นเรียบร้อยค่ะ ได้เอกสารมาพร้อมครบ ทีนี้ก็รอเดือนมีนาปีหน้านะคะ ก็ไปยื่นภาษีกันต่อค่ะ คือชีวิตในญี่ปุ่นนี่วันๆก็เสียแต่ภาษีนะคะ ภาษีเสียเยอะมากจริงๆ แต่ก็แลกมาด้วยความ สะดวกสบายความปลอดภัยนู่นนี่นั่นในชีวิตก็โอเคค่ะ ก็เสียไปนะคะ แวะมาร้านไก่คาราเกะก่อนนะคะ มาซื้อไก่ให้ป้าป่า นี่เห็นเขามีขายคุชิคัตสึด้วยนะคะ 2 แท่ง 250 เยน แล้วก็มีน้ำจิ้มมิโซะมาให้ด้วยก็เลยว่าลองซื้อมาชิมก่อน แต่ต้องรีบกินเลยนะ เพราะว่าพวกนี้ถ้าแบบหายร้อนมันจะไม่อร่อยนะคะ ก็เดี๋ยวกินก่อนแล้วค่อยไปต่อ
You were just stand.
มาแวะซื้อของที่อีออนนะคะ ก็ช่วงนี้จะไม่ค่อยเห็นมาที่อีออนเท่าไหร่นะคะ ไม่มีธุระมา ก็เลยไม่ได้มาสักที แต่เดี๋ยววันนี้ต้องมาซื้อของให้ลูกค้า แล้วก็ซื้อสลัดไปให้ป๊าป๋าด้วยค่ะ คือของที่เห็นในคลิปที่พี่ถ่ายไปนี่จริงๆสั่งได้นะ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นของที่แบบขายที่ร้านอาจจะช้านิดนึงกว่าจะได้มาที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือน้องอะไรคะเนี่ย น้องหอย แล้วก็วันนี้มาซื้อตัวนี้นะคะ มาช้ามากๆต้องขออภัยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวส่งไปไทยพรุ่งนี้ค่ะ แม้ว่าตัวนี้เราจะอยากได้มาก แต่เราก็จะยังหักห้ามใจไม่ซื้อนะคะ ซื้อให้ลูกค้าก่อน <laughs> มันน่ารักจริงๆ
Someone like me. For someone like me. For someone like me. I don't know what you see in me.
I'm not good for you, can't you see that I will drag you down?
อ๋อ ร้านเขาจัดมุมใหม่ค่ะเนี่ย ตุ๊กตาแมวที่เราชอบเขาก็มาไว้ฝั่งนี้นะคะ
And even in my wildest dreams, I didn't think that we could.
อันนี้เป็นแบบ ซานริโอนะคะ โคกัน
Is this for real? Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me.
ตัว เล็กๆนี่ราคา 1,650 เยนนะคะ
Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me. For someone like me. For someone like me. For someone like me.
มีแต่ของน่ารักเต็มไปหมดนะคะแล้วก็เป็นคนชอบอะไรแนวนี้ด้วยค่ะ ถุงเท้าก็ยังแบบ อุ๊ย ถุงเท้าอุนจี้ จริงๆการแบบออกแบบ character น่ารักๆนี่มันไม่มีอะไรมากเลยนะคะ คือแบบลายเส้นน้อยๆแค่เนี้ยน่ารักและจบเลย อุ๊ย เพิ่งเห็นโซนแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ อันนี้น่ารักจังเลยโอ้ อันนี้ขนมรสชาติต่างๆนะคะ แบบกล่องเล็ก คือกล่องใหญ่ที่ Universal ขายแพงนะคะ อันนี้เท่าไหร่เอ่ย 500-600 เยนได้ค่ะ เล็กมากแพงอะ แค่เนี้ย 1,620 เยน โอ้ แพงเกิน แล้วก็น้อง monster ตัวนี้นะคะ แบบตัวใหญ่ น่ารักจังเลย ชอบฟันที่สุด
For someone like me, never thought that you could fall for me. Someone like me. For someone like me.
จัดใหม่ดูดีขึ้นมากเลยอะ เป็นมุมแบบหาง่ายดูสวย และเป็นคนแบบชอบ character อะไรแบบนี้นะคะ ตัวเล็กนิดเดียวนี่ก็ 1,300 กว่าเยนนะคะ เราก็แวะซื้อขนมสุ่มนะคะ หรือแบบจะไม่เป็นขนมสุ่มก็ได้นะสามารถเลือกได้ค่ะมีเว็บของ AEON ที่นี่นะคะ เลือกได้เลยว่าเอาอะไรบ้างแล้วก็มาซื้อผักให้ป้าป่านะคะแต่ทำไมแบบที่ป้าป่าเขากินมันไม่มีแล้วคะเนี่ยวันนี้ แล้วก็วันนี้ขนมปังรส100 เยนนะคะก็ซื้อซะหน่อย
Even in my wildest dreams, I didn't think that we could be.
กลับมาบ้านนะคะมาทำงานกันต่อค่ะวันนี้ก็เริ่มงานช้าหน่อยนะคะเพราะมัวแต่ไปข้างนอกอยู่ ก็ แต่เดี๋ยวอีกแป๊บๆนะเด็กๆก็กลับมาแล้วค่ะเร็วมากๆเลยนะคะวันๆเนี่ย แต่เดี๋ยวพอเด็กกลับมาเดี๋ยวเขาก็อาจจะไปเล่นบ้านเพื่อนหรือว่าเพื่อนมาที่เล่นที่บ้านก็เป็นแบบ กิจวัตรอย่างนี้วนไปนะคะ ส่วนบีก็ทำงานกันต่อค่ะ อุ๊ยหนูตาเปื้อนนะลูกมาลืมเช็ดให้ น้องค่ะโอเค ก็จะใกล้สิ้นปีนะคะอยู่ในโหมด เตรียมตัวพักผ่อนนะ เคลียร์งานให้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้พักผ่อนช่วงเด็กๆปิดเทอมนะคะวันเสาร์นี้ก็เริ่มปิดเทอม อาจจะพาไปเที่ยวเล่นแต่ก็หนาวมากก็ไม่รู้จะไปได้ไหมคะเพราะว่าหนาวเด็กเขาไม่หนาวนะคะมีเนี่ยหนาวอยู่คนเดียว อันนี้ค่อยคิดกันอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ก็รีนากลับมาแล้วนะคะริคุยังไม่กลับแล้วเพื่อนรีนาก็มาแล้วนะคะวันนี้มากัน3คนค่ะมีเด็กผู้ชาย1คนนะคะ ก็กลายเป็นเด็กที่แบบมีเพื่อนเยอะ ไม่ทำไมหนูไม่ใส่เสื้อเลยคะไว้มันหนาวลูกแล้วดูเดินกลับมาแล้วใส่ถุงมือเนี่ยนะมันกันอะไรได้ไหมอะ โอ้ยกลับมาแบบชุดว่ายน้ำไม่ใช่กลับมาแบบชุดว่ายน้ำละ ไม่รู้เหมือนกัน ไลล่า เดี๋ยวมานั่งด้วยนะ ให้มานั่งที่โซฟาด้วยหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ มานั่งด้วยนะ
Didn't think that we could be together. I'm living in a fantasy. Or is this for real? Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me. Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you Could fall for me. Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me. Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me. Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me. Never thought that you could fall.
นี่ขูดเจ็บคอนะคะ ก็เลยเอายาแก้เจ็บคอให้กิน กินได้เลยลูก อันนี้นะมันเป็นยาที่แบบว่าหนูไม่ต้องกินน้ำก็ได้ กินไปเปล่าๆก็ได้ จริงๆมันไม่ขมอะไรเลยลูกกินได้ เอายังไม่ทันได้กินเลยอะ
だ。
อ๋อ
水なしだ。
กินยาได้หายกิน
じゃあこれ飲んでいいの？
กินแต่กินน้ำตาม
水なし飲んでいいの？
เขาจริงๆตามกล่องเขาเขียนแบบนั้นว่าไม่มีน้ำก็กินได้
これ
ใช่แต่หมาเคยกินแล้วหมาเคยกินแบบไม่มีน้ำแล้วไม่อร่อยลูกกินน้ำไปด้วย จริงจริงจริง
だって一回行って買っちゃうみたいな。
อ่ะงั้นก็ได้ก็ได้งั้นกินแต่ยาก็ได้ คือมันจะไปละลายในคอลูก
溶けるずっと溶けてある。
กินได้กินได้กินเลยจริงๆเชื่อไหมหมากลืนไปเลย ไม่ต้องกินน้ำ
これまずいの？
อร่อยอยู่เอ้ยแต่ไม่อร่อยไม่อร่อย
うん、強い。
แต่ก็ไม่แย่ไม่ขมเขาทำมาเพื่อไม่ให้กินกับน้ำ
痛そう。
กลืนเลยลูกอย่าเคี้ยวกลืนอย่าเคี้ยวอย่าเคี้ยวกลืนได้ยังถ้าหนูยิ่งอมมันจะยิ่งขมกลืนเร็วกลืนเลยอ่ะกลืนไม่ได้กินน้ำ
うん。
กลืนไหมโอเคไม่อร่อยใช่ไหม
うまい。
อร่อยเหรอ <laughs> กินน้ำด้วยก็ได้
うまいよ。
อืมใช่มันเป็นแบบยาที่กินโดยไม่ต้องกินน้ำก็ได้แต่มันรสชาติแปลกๆไงอ่ะเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวพรุ่งนี้กินอีกรอบหนึ่งนี่ค่ะเป็นยาแก้เจ็บคอนะคะที่แบบว่าเขาบอกว่าละลายเร็วมากไม่ต้องกินน้ำก็ได้เด็ก7
苦くない。
ถึง 14 ขวบกิน1เม็ด
Me. For someone like me. For someone like me. I don't know what you see in me.
เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะจ้าเน่
Here at the bottom, I hope that you finally see I'm not good enough. And even in my wildest dreams, I didn't think that we could be together. Am I living in a fantasy? Or is it?